สวัสดีครับ ผมเก่งชาลีฟนะฮะ จากช่องเชอริฟคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้ก็มาแนะนำ Isuzu คามิโอ นะฮะ เป็นรถครอบครัว ใส ๆ เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในก่อนนะฮะ เบาะกำมะหยี่ไม่มีขาดครับ ห้องหลังสวย เงาทั้งคันนะฮะ เดิมๆนะฮะ เจ้าของไม่เคยทำอะไรเลยนะฮะ ไม่ยก ไม่โหลด รถก็วิ่ง 320,000ครับ ปี 2537 นี่นะฮะ เล่ม ภายในสวยเลยนะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบ กระจกไฟฟ้า 4 บาน เงาเลื่อมเลยฮะ หยาดฮะ หยาด เครื่อง 90 HP นะครับ เดิมๆโรงงาน ไม่มีหยดนะฮะ เงาๆเลยครับ สีนี้นะเขาเรียกสีน้ำตาลนะฮะ ในเล่มลงสีน้ำตาลนะครับ ไม่ใช่สีทองนะครับ คนละสีกัน สีทองก็จะออกอีกสีหนึ่งนะครับ สวยเลยครับ ไม่มีไอ ไม่มีดัน ไม่มีควันออกสักนิดเดียวนะครับ ติดซับใต้ฝากระโปรงมาอย่างดีเลยครับ เพจเม็ดอาร์คอยู่นะฮะ ผมจะออกห่างๆให้ดูดีกว่า นี่นะครับ ไอ้ที่เห็นมันเลื่อมๆนี่คือมันสีมันเงาแล้วมันก็เลื่อมนะครับ กันชนท้ายเป็นของตัวนอกนะครับหนากว่าของบ้านเราเยอะแล้วก็ชุบโครเมียมมาจากนอกเลย เปลี่ยนเจ้าของเก่าเปลี่ยนมานะครับ ฝาท้ายโช้คยังดีดเลยครับ โช้คดีดเลยไม่ต้องหาอะไรค้ำ ขับเปิดกระจกหลังได้อะครับไม่มีหล่นลงมาครับผมลองแล้ว ข้างในถือว่าสวยสะอาด ไม่มีขาดนะดูแลรักษาอย่างดีนะครับเจ้าของ ล้อยางก็ใช้ยาวๆเลยครับยางดอกบึกๆเลย ท่านใดที่อยากได้ คามิโอนะครับแบบ เดิมๆอยากขับเดิมๆนะฮะหรือว่าจะหาเดิมๆไปแต่งนะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ นี่นะครับเงาทั้งคันจริง ประหยัดน้ำมันเป็นที่หนึ่งนะฮะยิ่งล้อเดิมๆเงี้ยผมบอกเลยประหยัดน้ำมันมากขนาดใส่ล้อใหญ่ยังประหยัดครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะฮะผมอยู่ตำบลกลางดงนะฮะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาฮะบอกกันทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็086ครับ1111781ครับ พี่ๆและหลายท่านนะที่บอกว่าซื้อไม่ทันเพิ่งเห็น ผมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ รถ ที่บ้านปิดค่อนข้างปิดเร็วครับ นี่นะฮะ ราคาจับต้องได้แน่นอนครับผมไม่ได้ขายแพงนะฮะ ครับเดี๋ยวเจอกัน ในช่อง YouTube นะฮะ กับเชอริฟคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ